สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึงบทที่ 1 บทนำของวิชาโครงสร้างเหล็ก ในบทนี้จะพูดถึง เขาจะเกริ่นนำไว้เกี่ยวกับ ลักษณะของเหล็กต่างๆ แล้วก็ตัวย่อ ก็ตาม อย่างรูปนี้หน้าตาแบบนี้ ที่นิยมทำเสาก็เป็น W อย่างนี้ก็ S C L W T S T ก็เป็นเหล็กแป๊บทั่วไป เหล็กกล่อง เหล็กสี่เหลี่ยมตัน กลมตัน แล้วก็เหล็กแผ่นบาง แผ่นเหล็กเพจ ต่อไปเราจะพูดถึง การอ่านเหล็ก การอ่าน ขนาดเหล็กในตารางนะฮะ วิธีอ่านก็คือ เช่นตัวอย่างนี้ W 400 คูณ 66 W คืออะไร W คือลักษณะของเหล็ก ก็เนี่ย WSCL WTST แล้วแต่ 400 คือความลึกตามแนวแกน y ความลึกตั้งแต่บนถึงล่าง มันคือ W A คือ 400 400 ในหน่วยมิลลิเมตร และ 66 คืออะไร 66 คือน้ำหนัก มีหน่วยเป็นกิโลกรัมต่อเมตร อย่างตัวนี้ตัวอย่างนี้คือ 66 กิโลกรัมต่อเมตร ในบทเนี้ยเขาพูดถึง วิธีการออกแบบอยู่2ในระดับปริญญาตรีพูดอยู่2วิธีคือวิธีกำลังที่ยอมให้และ วิธีคูณ ความต้านทานและน้ำหนักบรรทุก เราไปดูอันแรกเลย วิธีกำลังที่ยอมให้ตัวย่อคือ ASD มาจาก Allowable Strength Design คือวิธีกำลังที่ยอมให้ สมการทั่วไปก็คือ QA น้อยกว่า RN ส่วนโอเมก้า เรามาดู QA ก่อน QA คืออะไร QA คือแรงที่เกิดขึ้น แรงที่เกิดขึ้นในโครงสร้างนะครับ ใน ASD ไม่จำเป็นต้องคูณ ไม่ต้องมีสัมประสิทธิ์ข้างหน้า ก็คือ dead load บวก live load เลย dead load คืออะไร dead load คือน้ำหนักบรรทุกคงที่ คือน้ำหนักโครงสร้าง ที่เป็นส่วนของโครงสร้างทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น เสาคานพื้นผนัง ต่างๆ live load คือน้ำหนักบรรทุกจร น้ำหนักบรรทุกจร หมายถึงอะไร หมายถึง น้ำหนักของสิ่งของที่วางอยู่บนโครงสร้าง เช่นโต๊ะตู้เตียง พัดลมอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นโหลดสามารถเคลื่อนย้ายได้รวมถึงคน ด้วย อันเนี้ยจะมีตารางในการ มันจะเป็นตารางมาตรฐานว่า หลังคา live load เท่าไหร่ ก็เปิดตารางดู โรงเรียนอาคารอาคารแถว ห้องแถว ตึกอะไรอย่างเงี้ยเราต้องไปเปิดตารางดู ว่าค่า live load มีเท่าไหร่ มีค่าเท่าไหร่ ต่อมาจะพูดถึง RN RN คือความต้านทานที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความต้านทานด้านแรงดึง ความต้านทานด้าน ความต้านทานด้านแรงอัด ความต้านทานด้านแรงเฉือน อันนี้ต้องไปดูแต่ละหัวข้อ ส่วนโอเมก้าตัวนี้โอเมก้าหมายความว่าโอเมก้าคือ safety factor คือตัวคูณความปลอดภัยไอ้ตัวหารความปลอดภัยตัวนี้โอเมก้าเราก็จะมีในหัวข้อแรงดึง แรงอัด แรงดัด แรงเฉือน สลักเกลียว รอยเชื่อม พวกตัวเนี้ยเราต้องไปดูในบทของแต่ละอันว่าในบทนั้นเขาใช้เท่าไหร่ แต่อันนี้คือคร่าวๆเราจะดูยังไงว่าโอเคไหมหมายถึงว่าโครงสร้างเนี้ยรับโหลดที่เกิดขึ้นได้ไหมลองดูให้ RN ส่วนโอเมก้าเนี่ยมากกว่า QA ถึงจะโอเค ถึงจะผ่าน ต่อไปเป็นวิธีตัวคูณความต้านทานและน้ำหนักบรรทุก ชื่อเต็มๆของมันก็คือ Load and Resistance Factor Design ในสมการทั่วไปของวิธีเนี้ยวิธี LRFD เราจะเจอตัวย่อนี้บ่อยๆ ก็คือ QU น้อยกว่าเท่ากับ RN คูณด้วย phi RN คือความต้านทานเมื่อกี้ในหัวข้อเมื่อกี้ที่พูดถึง QU ในข้อนี้ Q เนี่ยคือแรงที่เกิดขึ้นนั่นแหละ แต่ว่าต้องมีสัมประสิทธิ์ที่มาคูณ ในระดับปริญญาตรีใช้สมการนี้เลย 1.2D บวก 1.6L RN phi RN ความต้านทานเมื่อกี้พูดไปแล้ว แล้วก็ phi ตัวนี้ก็แล้วแต่เงื่อนไขต่างๆ เช่นรับแรงดึงมันจะมี 2 กรณีอีกว่าเป็น yield หรือว่าเป็น rupture รับแรงดึง yield คือการยืดออก rupture คือการขาด อัดเฉือนก็ประมาณนี้ เราจะมีเงื่อนไขต่างๆ แล้วแต่กรณีกรณีไปครับ